ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันวันอาทิตย์นะครับ ที่สองเดือนพฤษภาคม วันนี้พามาดู Hino Mega นะครับของลูกค้าจังหวัดสกลนคร อันนี้เป็นหัวไม่มีแคปนะครับนี่กำลังน่าใช้เลยสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นลายตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ แต่งก็ นี่เป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงเป็นเครื่องธรรมดา อันนี้ลายกระบะ ช่วงบางทุนท้ายนะครับ ครับอ่าอันนี้ก็ยืน ประมาณนี้ ไปมาดูมุมมองด้านหน้านะครับ โอ้โห ดู เต็มดีนะครับ สำหรับชุดแต่งกำลังดีนะครับผมไม่ ไม่น้อยไม่มากเกินไป กำลังสวยงามนะครับ ข้างในนะครับ นี่เบาะเดิม คอนโซลปกติ อันนี้เป็นตัวเครื่องธรรมดานะครับเขาเรียก เจ โอ เจ็ด ซี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง เป็นปั๊มสายนะครับ เดี๋ยว ผมเอาจะเอาดัมลงให้ดูนะครับ ดูสัดส่วนกัน อ่า นะครับ พอดีนะครับกระบะความยาว สามเมตรห้าสิบนะครับคันนี้ เดี๋ยวสามเมตรห้าหรือสามเมตรหกผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยว ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะสามเมตรห้านะครับ กำลังพอดีตัวเลยนะครับ ความกว้างก็เท่าเดิมครับสองเมตรสิบห้าฝาข้างห้าสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ มีสองชั้นนะครับ ข้อข้าง มีมุมมอง แล้วก็ ฝากนะครับติดตามผลงาน รถในเพจ Facebook ได้นะครับที่อู่สงวนศักดิ์นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ ก็มีเวลาก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่น้ำเงินลายข้างตัดกันดีมากครับเหลือง แดงดำ ครับอันนี้ก็ลูกค้าจังหวัดสกลนครก็ เดินทางมารับรถวันนี้นะครับน่าจะถึงอู่แล้วตอนนี้ อันนี้ช่วงเวลาประมาณแปดโมงกว่าครับผมก็เลยเอาออกมา ครับถ่ายวิดีโอรีวิวให้ดูกัน นี่ครับโลโก้อู่ โอเคนะครับก็ฝากติดตาม กันด้วยนะครับอันนี้ถ้าลูกค้าอยากดูตัวจริงก็สกลนครนะครับ เดี๋ยวอำเภอไหนผมจะแจ้งลงไว้ในเพจ อู่สงวนศักดิ์แล้วกัน ครับผมก็ฝาก ให้รับชมกันไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยว ของลูกค้าจังหวัดไหนคันต่อไปก็จะมา รีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผมครับสวัสดีครับ